ปตท.บริษัทพลังงานแห่งชาติเนี่ยพร้อมขยับบทบาทเข้าสู่อุตสาหกรรมพลังไฟฟ้า ต้องพูดว่าอุตสาหกรรมไฟฟ้าก็ได้นะครับ คือทำทั้งหมดนะครับตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำยานยนต์ไฟฟ้านะครับก็ทำตั้งแต่แบตเตอรี่ครับมี จี พี เอส ซี นี่ก็มีโรงงานผลิตนะฮะ G-Cell เป็นแบตเตอรี่แบบ Semi Solid State อันนี้ตั้งอยู่ที่ระยองเปิดโรงงานไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมารองรับเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าที่จะตัวเขาจะขายเอง
ครับผม
แล้วก็ที่เขาจะร่วมกับพันธมิตรต่างๆ สวัสดีครับ คุณผู้ชมพบกับเราสองคนเป็นประจำในช่วง Auto Time ครับ วันนี้มาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้ากันอีกแล้วครับ ตามที่เราเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้
ครับ
นะครับ ปตท.บริษัทพลังงานแห่งชาติเนี่ย พร้อมขยับบทบาทเข้าสู่อุตสาหกรรม พลังไฟฟ้า
ครับผม
ต้องพูดว่าอุตสาหกรรม ไฟฟ้าก็ได้นะครับ
อือฮึ
คือทำทั้งหมดนะครับตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ
ครับ
ถ้าโฟกัสไปที่พลังไฟฟ้าเนี่ยแน่นอนว่าเขามีบริษัทลูกมากมายในการสรรหาพลังงานทดแทน
ครับ
นะหรือในส่วน Product ที่จะเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้านะครับก็ทำตั้งแต่แบตเตอรี่
อือฮึ
นะครับมี จี พี เอส ซี นี่ก็มีโรงงานผลิตนะฮะ G-Cell เป็นแบตเตอรี่แบบ Semi Solid State อันนี้ตั้งอยู่ที่ระยอง เปิดโรงงานไปเมื่อ
ครับผม
เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะหมายถึงว่าตัวโรงงานผลิตแบตเตอรี่นะครับ
อือฮึ
เปิดอย่างเป็นทางการนะในส่วนของตัว Product ที่เป็นรถ
ครับ
นะเราก็เคยนำเสนอไปแล้วว่าไปร่วมกับไต้หวันนะครับ ฟ็อกคอน
อือฮึ
นะทำ เอ็ม โอ ยู กันแล้วก็เตรียมที่จะ มีแผนนะครับที่จะมา ผลิต อี วี ในไทยนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดชัดเจนนะฮะ
ใช่ครับ
รวมถึงเรื่อง infrastructure ต่างๆนะครับปตท.มุ่งหน้าเต็มที่ขยายสถานีชาร์จ ตาม โอ อาร์ สถานีปั๊มน้ำมันนะฮะทั้งผ่านของ โอ อาร์ เองหรือมีของอรุณพลัสที่จะไปตั้งนอก
อือฮึ
สถานี บริการน้ำมันของ โอ อาร์ อีกนะฮะเขาก็มีอรุณพลัสเมื่อก่อนเป็นออนไอออนนะฮะ
ครับ อะฮะ
ก็จะจะวางระบบพวกนี้ครับนะฮะแล้วก็มีการ
ครับ
รองรับ เรื่องของ ยานยนต์ไฟฟ้าที่จะตัวเขาจะขายเองแล้วก็ที่เขาจะร่วมกับพันธมิตรต่างๆครับพี่อ้วน
ใช่ครับผม ซึ่งอย่างในส่วนของการร่วมมือกับทางกลุ่มของ ฟ็อกคอนเนี่ยนะฮะ ฟ็อกคอนนี่เรียกว่าหงไห่พรีซิเชียนนะครับ ก็เป็นกลุ่มธุรกิจรายใหญ่นะฮะ ที่ไต้หวัน แล้วเขาก็เพิ่งจะลงนามในสัญญาเรียกว่าบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู กันกับปตท.คงจะจำกันได้นะครับ ข่าวนี้ก็เป็นที่สนใจในช่วงเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมนะครับ วันที่สามสิบเอ็ด
ครับ
เขามีการลงนามกันในรูปแบบออนไลน์นะครับยุคยุคสมัยนี้นะฮะ
ครับ
โดยมีท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
อยู่คนละที่นะสามคน
คน คนละที่ฮะ
คือถ้าไม่ติดโควิดเนี่ย
ใช่
ดีลนี้จะเป็นดีลใหญ่แน่นะเจอกันในที่ประเทศไทยสักประเทศหนึ่งนะฮะ
ถูกต้องฮะ ใช่ฮะ
แต่คราวนี้เป็นออนไลน์
ออนไลน์ฮะ แต่ว่าก็จะมีท่านนายกเนี่ยมาเป็นสักขีพยานด้วย
ครับ
ใน โครงการนี้นะครับ
ครับ
ในส่วนของตัว ฟ็อกคอน นะครับหรือว่าหงไห่พรีซิเชียนนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มธุรกิจที่ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่นะเขาเนี่ยส่งให้กับกลุ่มธุรกิจที่เรียกว่าพูดไปเนี่ยทุกคนก็รู้จักนะฮะไม่ว่าจะเป็น Microsoft นะครับ Amazon นะ เอช พี หรือว่า Hewlett Packard ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าง Xiaomi อันนี้ก็เป็นธุรกิจรายใหญ่ในประเทศจีน
ครับ
แล้วก็ถ้าในจีนเนี่ยนะฮะ อีกอันหนึ่งที่เขามีธุรกิจขนาดใหญ่มากคือว่าการเป็นผู้ผลิต iPhone นะครับคือเป็นผู้ผลิตให้
อ่า
iPhone นะครับเป็นโรงงาน
Apple นะฮะ
ใช่ฮะ
ไปรับจ้าง Apple ผลิต iPhone ให้
ถูกฮะก็เป็นโรงงานที่ใหญ่ที่สุดในในเมืองจีนตอนนี้นะครับสำหรับตัวการผลิต iPhone ตรงนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของรายได้หรือว่าผลกำไรเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากเพราะว่าช่วงไตรมาสที่สองที่ผ่านมานะครับปีนี้นะฮะเขามีผลกำไรเนี่ยเติบโตขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
คิดเป็นมูลค่าเป็นเงินบาทแล้วประมาณสัก สามหมื่น ล้านบาท
ครับ
ก็ที่สำคัญคือว่าอันเนี้ยเหมือนว่าเป็นการทำสถิติครั้งใหม่รายไตรมาสนะต้องบอกว่ารายไตรมาส กำไรต่อไตรมาสสูงที่สุดเท่าที่เคยทำธุรกิจมา
ก็ไม่ต้องแปลกใจ
ครับ
นะครับเพราะช่วงนี้ work from home
ถูกต้อง
สินค้า ไอ ที ขาดตลาด
ครับ
ขยับราคาขึ้นด้วย นะครับก็ไม่แปลกใจที่ตั้งแต่ช่วงโควิดมาสินค้าไอ
อือฮึ
ที หรือว่าธุรกิจของ Foxconn ที่มีลูกค้าเมื่อสักครู่ที่พี่อ้วนไล่มาเนี่ย
ครับผม ใช่ฮะ
นะยอดขายหรือว่ากำไร
ครับ
ในไตรมาสสองของปีนี้จะเติบโตเป็นประวัติศาสตร์
ใช่
ของบริษัทนะครับภาพเมื่อสักครู่เป็นภาพ โรงงาน G-Cell ของ จี พี เอส ซี
ครับผม
ที่มาบตาพุธระยองนะฮะคือเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
อือฮึ
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ทำพิธีเปิดออนไลน์เหมือนกัน
ครับ
ท่านนายกกับปตท.เนี่ยหลังๆ เนี่ย
แต่
ก็เป็นพิธีเป็นประธานเปิดหลายที่แต่เป็นแบบออนไลน์
ครับผม
ตอนที่ เอ็ม โอ ยู ระหว่างปตท.กับ Foxconn ก็เป็นสักขีพยานออนไลน์
อือฮึ
ตอนเปิดโรงงาน จี พี เอส ซี ที่ระยองนี่ก็กดปุ่มออนไลน์เหมือนกันนะฮะ
ครับผม
เห็นภาพสักครู่นี้ก็จะได้เห็นนะครับว่าตัวแบตเตอรี่ G-Cell นะครับหรือว่า Semi Solid State เนี่ยใช้เทคโนโลยี ยี่สิบสี่ เอ็ม จากสหรัฐอเมริกา Kick Off การผลิตแล้วนะครับ แล้วก็กำลังการผลิตเบื้องต้นเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้สัก สามสิบ เมกะวัตต์อาวต่อปีครับยังไม่ถึงกิกะนะแต่แผนเขาอยากให้ถึงกิกะแต่ต่อไปอาจจะถึงแน่ๆเพราะว่าแผนงานต่างๆของปตท.เนี่ย
อือฮึ
เขาก็มีออกมาเลยแน่นอนครับเขาจะอาจจะทำ product ของเขาเองด้วยแล้วเขาก็ต้องขาย
ครับ
ให้คนที่สนใจเข้ามาซื้อด้วยนะฮะตัวแบตเตอรี่นี่รองรับกับโอ้โหเยอะแยะเลยฮะ
ใช่ฮะ
เอาละที่เรารู้จักกันก็อย่าง อี วี เนี่ยนะ
ครับผม
อ่ะ อีวี บอกปตท.ได้เลยฉันก็คุยกับ Foxconn อยู่เหมือนกัน
อืม
นะคือที่ผ่านมาผมเคยคุยกับคุณอรรถพลเลิกพิบูลนะครับ ซี อี โอ ของปตท.ครับ หลังจากเซ็น เอ็ม โอ ยู กับ ฟ็อกคอน มาท่านก็บอกว่า ก็กำลังดูรายละเอียดอยู่
ครับ
นะคุณอรรถพลก็ไม่ได้พูดชัดเจนนะฮะคือในงานสัมมนาเนี่ยท่านก็บอกว่า มีแผนแหละถ้าถ้าคุยกันสำเร็จนะจะตั้ง โรงงานผลิตที่ไทยเลย อีวี
อืม
เนี่ย หนึ่งแสนคันต่อปี
ครับผม
นะฮะแต่หมายถึงตอนนั้นพี่โด่งอรรถพลก็ยังกักๆไว้อยู่เพราะมันไม่ได้แบบเป็นการประกาศอย่างเป็นทางการ
ครับ อือฮึ
คือตอนเซ็น เอ็ม โอ ยู กันก็มีกรอบระดับหนึ่ง
ใช่
ว่าจะทำอะไรนะแต่ถามว่าเมื่อไหร่
ครับ <chuckles>
ทำเมื่อไหร่ลงทุนเท่าไหร่เงี้ยยังพูดได้ไม่ชัด
ครับผม
แต่กลายเป็นว่าเมื่อวานเนี่ยครับทาง ฟ็อกคอน ไต้หวันเนี่ยเขาประชุมออนไลน์
อือฮึ
กับผู้ลงทุนนะครับ ประธานของ ฟ็อกคอน เขาประกาศเองเลยครับ
ครับผม
ประกาศชัดเจนเลยพี่อ้วนคุณผู้ชม บอกว่าปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อือฮึ
ฟ็อกคอน จะสร้างโรงงานผลิต อี วี ในไทยและสหรัฐอเมริกา
ครับผม
แล้วก็ปีถัดไป สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงจะเริ่มกระบวนการผลิตแบบ Mass Production
อือฮึ
กำลังการผลิตที่ท่านประธาน ฟ็อกคอน มองไว้เนี่ยครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน คันต่อปีเลยทีเดียวกับโรงงานที่ประเทศไทยครับ
อือฮึ ครับผม ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่อยู่นะฮะ แต่ว่าก็ต้องต้องดูหลังจากนี้ไปนะครับว่าในส่วนของปตทเนี่ยเขาจะมีรายละเอียดออกมาอย่างไรบ้างนะฮะ แต่ก็อย่างชัดเจนอย่างที่คุณโก้ว่าปตทเนี่ยทำหลายๆอย่าง เพราะว่าเป็นบริษัทพลังงาน แต่ก็มองเห็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง นะ แล้วก็มีแผนการชัดเจนอยู่คำหนึ่งที่เขาบอกว่า go green
ครับ
go electric ก็ชัดเจนนะครับว่าทุกอย่างจะต้องมุ่งไปทางด้านนี้นะฮะส่วนอย่างที่คุณโก้ว่ามาพูดถึงเรื่องของ Foxconn ที่อเมริกาเนี่ยก็อันนี้ก็มีแผนการค่อนข้างชัดเจน เพราะว่าเขาไปร่วมทุนกับกลุ่มสตาร์ทอัพ นะฮะชื่อว่า Fisker นะฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสตาร์ทอัพรายใหญ่เหมือนกันนะแล้วก็จะทำรถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยที่อเมริกาจะไปตั้งโรงงานอยู่ที่ แคลิฟอร์เนียนะฮะ
อ่าแน่นอนถ้าไปอยู่ต้องไปอยู่แถวนั้นนะฮะพวกอี
ใช่ครับเพราะ
วี พวก
<laughs> ถ้าพูดถึง อี วี อะไรพวกนี้ก็เดาๆได้ว่าแถวย่านนะแคลิฟอร์เนียว่าเขามีนโยบายส่งเสริมชัดเจน ทั้งในเรื่องของมาตรการส่งเสริมเรื่องของ incentive มาตรการกระตุ้นการใช้งานต่างๆนะฮะที่นี่ก็จะได้เห็นกันปี หกหก ครับผม
ครับประธาน ฟ็อกคอน นะฮะคุณยังหลิวบอกชัดนะฮะปีหน้าสร้างโรงงานผลิต อี วี ในไทย
ครับ
แล้วก็สหรัฐอเมริกา
อือฮึ
สหรัฐอเมริกาเนี่ยจริงโปรเจกต์ที่เขาไปคุยนานแล้วกับ Fisker
ครับ
นะเห็น product เตรียม launch กันปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะพี่ว่านะ
ฮะก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ่าคือ
ครับ
ฟ็อกคอน จะเขาดำเนินธุรกิจนอกจากทำสินค้า ไอ ที ชิ้นส่วน ไอ ที รับจ้างผลิตแล้วก็ป้อนลูกค้า บริษัทระดับโลกหลายรายแล้วเนี่ยนะครับตัวเขาเองเขาก็จะมุ่งไปเนี่ยครับ
ครับ
เทคโนโลยีใหม่สมการใหม่ของโลกก็คือ C E S E ขอไปครับ
อืม
C
อี
C A S E ก็คืออย่าง
ครับ
C ก็ connection
ครับ
นะเรื่องการเชื่อมต่อต่างๆ A autonomous drive
อืม
นะครับ เอ่อ S sharing
ครับผม
นะครับพวกเรื่องของ economy sharing ต่างๆ car sharing นะครับแล้ว E สุดท้ายคือ
ครับ
electric vehicle รถพลังงานไฟฟ้าคือสี่สมการนี้มันสอดคล้องกันไปหมดนะฮะในธุรกิจ สมัยใหม่ ครับแล้ว ฟ็อกคอน โดยท่านประธาน ยังหลิวนะฮะ ท่านก็ชัดเจนว่าตัว Foxconn จะต้องมุ่งไปที่ ธุรกิจเหล่านี้
ครับผม
ร่วมกับพันธมิตรทั่วโลกนะมีแผนปกตินี่ก็มีโรงงานผลิตโอ้โหหลายแห่งทั่วโลกอยู่แล้วนะฮะเวียดนามนี่อะไรก็มีจีนนี่ก็เป็นโรงงานผลิต
อือฮึ
iPhone ใหญ่ที่สุดด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาตั้งที่ไทยอีกนะฮะดูความคืบหน้าที่ชัดเจนแบบนี้ครับเนี่ยครับรูปที่ให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยน่าสนใจมากฮะไอ้ผลิต อี วี ที่เขาว่าครับเบื้องต้นมันเป็นไอ้ตัวแพลตฟอร์มนั่นนะครับ
ครับ
เอ็ม ไอ เอช อี วี Open Platform ครับ
ครับผม
มันต้องผลิตแพลตฟอร์มแบบนี้ออกมาก่อน
ใช่ฮะ
นะนี่เป็นเทคโนโลยีของ Foxconn ครับนะครับแต่เดี๋ยวต่อไป จะใช้แบตเตอรี่ของ เอ่อ ยี่สิบสี่ เอ็ม
ครับ
ของ G-Cell ของ จี พี เอส ซี หรือเปล่านั่นเดี๋ยวก็ให้เขาคุยกันนะฮะ
อ่าฮะ
ถ้ามาตั้งโรงงานผลิตที่ไทยแต่ตัวรถนะครับ อี วี ที่เขาบอกมันมาจากแพลตฟอร์มแบบนั้นก่อนคุณผู้ชมแบบนี้ฮะ
อืม
ตัวแพลตฟอร์มมีแบตเตอรี่วางอยู่บนพื้นห้องโดยสารนะฮะบนแพลตฟอร์มมีระบบขับเคลื่อนคือมอเตอร์ไฟฟ้า ตัวควบคุมพลังงาน นะครับตัวสมองกลแล้วพอมีแพลตฟอร์มแบบนี้ครับ
ครับ
ใครอยากได้ตัวถังแบบไหน
ครับ
คุณไปคุยกับ Foxconn ไปคุยกับปตท.ได้เลยคุณอยากได้ตัวถังซีดาน
อ่า ก็
เอส ยู วี นะฮะแพลตฟอร์มเขามีอยู่แล้วครับมีข้อกำหนดเรื่องสเปคอะไรต่างๆอยู่คุณก็ไปสร้างให้มันครอบให้ได้กับตัวแพลตฟอร์มที่เขามี
อืม
เลือกสเปคแบตเตอรี่ก็ได้
ครับ
นะฮะแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็จะได้รถมาหนึ่งคันในการทำตลาดจะจ้างเขาผลิตก็ได้นะฮะ
ก็ ก็ก็พูดง่ายๆคือว่าต้องรอดูใช่ไหมครับว่าไอ้โปรเจกต์ที่ร่วมกันเนี่ยจะเป็นการทำทั้งคันหรือว่าทำแค่แพลตฟอร์มอย่างที่คุณโก้ว่า
อ่า
ก็คือทำเป็นแพลตฟอร์มออกมาแล้วก็คล้ายๆกับปัจจุบันนี้ถ้าเราเห็นภาพชัดก็ประมาณพวก รถรถโดยสารใช่ไหมคือขายแค่นั้น <laughs> คุณคุณไปทำตัวถังเอาเอง
ครับ ครับ
ฮะถ้าถ้าตามแนวนี้แต่สิ่งที่เราต้องตามดูคือว่าท้ายสุดแล้วคนการร่วมมือกัน Foxconn กับปตทเนี่ยจะไปสู่ระดับไหนแต่ว่าก่อนหน้านี้ทางปตทก็เคยพูดมาว่าจะขายแบบนี้แหละคือขายเป็นแพลตฟอร์มออกไป
อ่า
นะฮะใครคือต่อไปบริษัทไหนอยากเข้ามาลงทุนธุรกิจ อี วี ก็หิ้วกระเป๋ามาได้เลยเอาเงินใส่กระเป๋ามามาหาซื้อแพลตฟอร์มซื้อแบตเตอรี่ที่นี่แล้วก็ทำรถที่นี่ได้เลยนะครับ
ได้ทั้ง passenger car ได้ทั้งรถบัสนะฮะถ้าดูจากตามการพัฒนาของของ
ครับ
Foxconn หรือว่าปตท.ครับเป็นการประกาศชัดเจนจากฝั่ง Foxconn ไต้หวันเองนะครับว่าปีหน้าพร้อมสร้างโรงงานผลิต อี วี หรือว่าแพลตฟอร์มที่คุณผู้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยในไทย
ครับ
นะครับกำลังการผลิตที่ท่านประธาน Foxconn ประกาศไว้เนี่ยครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน คันต่อปีเลยทีเดียว